สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมารีวิวเจ้าเครื่องวัดอุณหภูมิยี่ห้อ Haiping Medical นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่พัฒนาชิปตัวใหม่ ทำให้การวัดค่อนข้างแม่นยำมากขึ้น มีความคลาดเคลื่อนน้อยครับ บวกลบ ศูนย์จุดสอง องศาครับ ด้านหลังก็จะเป็นคุณสมบัติเครื่องวัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันครับ ด้านในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษ แล้วก็มีใบ คิว ซี นะครับ คิว ซี ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น คิว ซี จากโรงงานนะครับ แต่ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้านะครับ เราก็จะตรวจเช็คก่อนส่งนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีลักษณะเป็นรูปตัว L นะครับ ก็จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ มีปุ่ม control ทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ มีช่องอินฟราเรด มีลำโพง และช่องใส่ถ่าน เครื่องนี้จะใช้ถ่านเป็นขนาด สาม เอ สอง ก้อนนะครับ ในกล่องจะไม่ได้แถมถ่านมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อเราใส่ถ่าน สอง ก้อนไปแล้วนะครับ ก็จะมีสัญญาณดังขึ้นมา หนึ่ง ครั้ง มาตรงปุ่ม control ครับ จะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิด ปุ่มสแกน ปุ่ม Memory และปุ่มโหมด การใช้งานค่อนข้างง่ายครับ ก็คือกดเปิดเครื่องครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะแสดงสถานะต่างๆนะครับ เช่น หน่วยของการวัดนะครับ มีการวัดเป็นวัดแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขในการวัดนะครับ เราสามารถเลือกโหมดการวัดได้ครับ มีการวัดแบบทั่วไปก็คือวัดสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ แล้วก็การวัดอุณหภูมิของร่างกายของคน หน่วยนะครับ ก็จะเป็นองศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการวัดนะครับ เครื่องค่อนข้างแม่นยำนะครับ และความพิเศษของเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถบันทึกค่าในการวัดได้ถึง สามสิบสอง ค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คย้อนหลังนะครับ ว่าทำยังไง ก็ให้กดปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า แล้วเรามากดที่ Memory ครับ แล้วเราก็จะสามารถดูย้อนหลังได้ว่าทั้ง สามสิบสอง ค่าย้อนหลังเนี่ยมีองศาเท่าไหร่บ้าง ลองสังเกตดูหน้าจอนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับ หน้าจอจะเป็นสีเขียว แสดงว่าปลอดภัย แต่ถ้าเมื่อไรที่เกิน สามสิบเจ็ดจุดสอง องศา แสดงว่าคนนั้นค่อนข้างมีไข้เล็กน้อยนะครับ และถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป หน้าจอจะเป็นสีแดงพร้อมมีไฟกระพริบและเสียงเตือนนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับ อันนี้ก็คือด้านในของเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ลำโพงนะครับ มีช่องถ่าน แล้วก็จะมีแผงวงจรนะครับ ที่จะเป็นแผงของวงจรของการแสดงของจอ แอล ซี ดี แล้วก็ปุ่มควบคุมนะครับ เรามาลองใส่ถ่านแล้วก็ลองเช็คดูแบบเปิดๆเปลือยๆกันนะครับ เปิดเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ต้องจ่อเซ็นเซอร์ไปที่ที่เราจะวัดนะครับ กดสแกนปุ๊บเนี่ย สามสิบหกจุดสาม องศานะครับ เป๊ะมากๆ เดี๋ยวเราจะลองแกล้งนะครับ โดยการดึงเจ้าเซ็นเซอร์นี้ออกนะครับ ดูที่ว่าเครื่องจะทำงานอยู่ไหม อันนี้ผมทำการดึงเจ้าเซ็นเซอร์ออกแล้วนะครับ เรามาลองมาดูว่าเครื่องจะยังทำงานอยู่หรือเปล่า ลองกดสแกนครับ เครื่องจะขึ้นว่า Error นะครับ แสดงว่าถ้าเราไม่ได้ต่อตัวนี้นะครับ ก็เครื่องจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าเครื่องนี้สามารถวัดได้จริงๆ แล้วก็มีความแม่นยำสูงครับ เป็นเครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สุดท้ายครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายยี่ห้อ Haiping Medical ตัวนี้นะครับ สามารถดูรายละเอียดและสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยครับ